อาสุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่า อย่าได้คูรุนเสาผ้าการกองเหลืองครับ เมื่อนี้ช่องคนบ่มีเวียก ชาแนล นะครับ ก็ได้มาแวะเวียนมาที่ธนาคารข้าว สางเขานะครับ อยู่บ้านสางแป้นนะครับ นี่กำลัง แจกข้าวให้พี่น้องได้ไปอยู่ไปกินนะครับ เอาพอดีมาเห็นคณะกรรมการอยู่ทั้งโต๊ะพอดีครับเนี่ยคุณนะมีแต่คนไข้แน่เอาสวัสดีครับท่านวิเศษครับ
อ้าวสวัสดีครับ
เอาท่านที่ปรึกษาครับสวัสดีครับท่านเสถียรนะครับ โอ้อยากถามว่า อันเขาที่สิให้พี่น้องไปอยู่ไปกิน ปีนี้มีจักหมื่นเหรอ
ห้าร้อยยี่สิบหมื่นครับ
ห้าร้อยยี่สิบหมื่นจะพ่อบ่ล่ะเนี่ย
พ่อครับ
พ่อเนาะ
เออคันมันบ่หมดจ่ายอีกรอบสอง
โอ้แต่ว่านิมิตหมายวันที่สิบมื้อนี้เนาะ
ครับ
อันเขาที่ห้าร้อยยี่สิบหมื่นนี่นี่คนจองไว้แล้ววะ
นี่จองไปแล้วคาดว่าคือสิบ่เบิดดอก
โอ้จองไว้แล้วเนาะ อันโอ้อันมีอันสัญญาบ่กองอยู่นี่
ครับสัญญาครับ
โอ้สัญญาเนาะ
บ่เฮ็ดบ่ได้เด้
เป็นไงท่านที่ปรึกษาครับ
ครับ ผมก็มานั่งมาเบิ่งนำพี่นำน้องนี่ล่ะ
โอ้
เบิ่งว่าเพิ่น เปิดสางข้าวมื้อนี่
แมนเออ
ครับ
มาเบิกมาแย่งน้ำ
มาเบิ่งมาแย่งนำดูแล
ให้กำลังใจ อ่า
ในตำบลแรกนี่เหลือหนึ่งเดียวนี่เท่านี้
โอ้อยู่ในตำบลแว้งเฮานี่ มีบ้านสังแป้นเนาะ
ครับ
ที่เหลือเป็นธนาคารข้าวเนาะ
เออเป็นจักสมัยชั่วอายุผู้ใหญ่บ้านแล้วจักสมัยสมัยแล้ว
ครับเป็นมาอันเฮ็ดมาหลายสมัยแล้วเนาะ
สมัยผู้ใหญ่เคนพุ่นน่ะ
โอ้หลายสิบปีแล้วครับ
แม่
เอาเบิ้งครับเข่าครับ
เออ
โอ้เข่านี่ใส่กระสอบ
โอ้ผู้ใหญ่บ้านคือแข็งแรงใช่ปะ
โอ้พยาบาลนี่ดูแลเองเลยครับ
เออ
พยาบาลนี่เอาใจใส่ครับค้นให้ลูกบ้านเลยครับนี่ แหม ปวดเข่าครับ อ่าดูแลการสร้างเขาครับ โอ้ ใหญ่ อุดมพ่อพยาบาลครับ อัน พญาทองเลื่อนครับ ฝ่ายตาสร้างเป็นยังไงมือนี่ ห่วย เป็นแนวไหนคนมาหลายวะ
คนมาหลายแน่ก็เดี๋ยว เกินเดี๋ยวก็ออก
โอ้คนมาหลายเดี๋ยวออกเอาเขาเนาะเอาเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศได้ครับเด้อพุ่นอ่ะ อ่า อันนี้สางเขานะครับ ธนาคารข้าวบ้านสักแป้นนะครับ มีไฟก่อเขาครับ ผู้ใหญ่ตุยครับดูแลอยู่ ควบคุมการก่อเขาเอาไหลลงมา โอ้ เต็มที่เต็มที่ครับใหญ่ขยันขันแข็งครับ ดูแลให้บ้านลูกหลาน เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งอัน รถ สามล้อครับบ้านนี่พูดนะสามล้อมารับเขาได้ครับนี่ โอ้ยสามล้อมารับเขาเอาไว้อยู่ไว้กินครับ นี่แหละครับเอื้อเฟื้อกันครับพี่น้อง คันเขาว่าไม่อยู่ไม่กินกับมาเอาเด้อ นี่กรรมการรอรับอยู่ครับ นี่ หัวหน้าพาลูกพาหลานมาเต็มเลยครับหัวหน้า นี่บริการในผู้ใหญ่บ้านมันคนให้เลยครับ อ้าวคนให้ หัวหน้าซอยกันครับขยันขันแข็งครับ คึกคัก นี่ละบ้านเฮาครับความสามัคคีครับ เฮ็ดให้มีความสันติสุขครับ โอ้เป็นแนวทางที่ดีครับผู้นำเข้มแข็ง นั่น
เต็มแล้ว
อันใหญ่พ้น อันจักหมื่นเหรอครับนี่
ยี่สิบครับ
ฮะ สองเจ้าสี่สิบหมื่นบ่ ยี่สิบหมื่นเนาะ โอ้ เออครับ เอาลำดับต่อไปนะครับฝ่ายช่างครับ โอ้ยอันยายนวล ยายนวลก็มาเอาน้ำมูตีนี่เออลงซื้อไปแล้วเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศที่ศาลเจ้าปู่ ในเหตุสร้างบ้านสร้างแปลนครับร่มรื่นครับ ร่มรื่น
เขต
คันพิเศษครับเวลาส่งขึ้นส่งอย่างไรฮะ
ไอ้ทิปมือนี่ออกดอกสองหมื่นครับ
ผู้ได้เอาสิบหมื่นออกดอกไปสองหมื่นเป็นสิบสองหมื่นเวลาส่ง
ครับ ครับ
โอ้อันส่งเวลาไปบันช่วงใด
สิบห้ามกรา
วันที่สิบห้ามกราปีใหม่แล้ว
ครับ
โอ้ปีใหม่แล้วเขาขึ้นเล่าเรียบร้อย
ครับ
หลังการเก็บเกี่ยว
ก็เอามาส่งขึ้นไปคือเอา
ครับ
เพื่อเอาไว้ให้ สมาชิกยืมปีต่อไปแม่นบ่
สามปีปันผลเดือนหนึ่งครับ
โอ้ยืมปีปีต่อปีแต่ว่าสามปีปั่นผลหนึ่งครับ
ครับ
เพราะว่า
เดี๋ยวนี้ได้จักปีแล้ว
อันที่ดอกของมันน่ะนะ
ปีที่สอง
ปีที่สอง
ดอกของมันมันจะเกิดเอาไปขายกันได้เงินปันผลอีกห่วย มันเขาทายตัวนี่แม่เอาเขาเป็นหุ้น มี
ปันมาหาเที่ยเลยครับ
อ๋อปันผลมาหาข้างแล้ว โอ้ครับครับ
ในครั้งละจักบาท
สองร้อยสองร้อยห้าสิบก็มี
อันเสียงส่วนมากนี่แถวบ้านเฮาสมาชิกพอใจเนาะ
ครับ
โอ้พอใจครับ
ปีปีนี้ที่ได้เขาหลายเพราะว่าเฮ็ดหน้ากลางครับ หน้ากลางหน้าประจำหมู่บ้าน
โอ้ มีหน้าประจำหมู่บ้านน้ำอีก
สามไร่
สามไร่ครับ แล้วก็พี่น้องเอาเขามา มาเขาหุ่นน้ำตะกอนเนาะแรกๆโอ้เขาท่าเขาท่าเป็นในที่ปรึกษาเขาท่าได้เนาะ
เฉพาะสมาชิกแม่นบ่นี่ เฉพาะสมาชิกเนาะที่ได้มาเข้าหุ้นนำเฮา
อืม อ่า
เออก็บ่ได้ว่ากัน
อันสมมติว่าพี่น้องอันที่มายืมเขาเขานี่เขาเจ้ายืมไปกินหนึ่งส่วนหนึ่งคันเขายืมไปขายได้บ่ครับนี่
ได้ครับ
โอ้ได้เนาะ
เพราะว่าเพราะธนาคารต้องการดอกอย่างเดียว
เอ่อต้องการดอกน้ำแล้วก็อันพี่น้องเขานี่อาจจะแปรรูปเป็นเงินก็ได้เนาะ
ครับ
เข้าไปใส่ได้หลายอย่าง บ่แม่นกินอย่างเดียว โอ้พูดครับพี่น้องทั้งอื่นก็มีนะครับนอกจากบ้านสังแป้นแล้วยังมีแถวบ้านน้องเกาะน้องแสงบ่
น้องแสง
โอ้น้องแสงตันโกนครับ
เพิ่นมาเข้าหุ้นนำ
มาเขาหุ่นน้ำโอ้เขาทาเนาะสวัสดีครับ อันจักหมื่นมื้อนี่ สิบหมื่นเนาะสิบหมื่นสิบหมื่นห่วยคือเพียงแค่นี้
สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นผมยินมาเรือนยืนรงคอ
เออขับซอยกันเด้อโอ้ยมันโฮมดีครับมื้อนี่ บ่ฮ้อน ร่มรื่นครับ นั่นเห็นบ่ มาเด้อ ไว้อยู่ไว้กินพร้อมพี่น้อง ช่วยเหลือเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับ
ดีใจน้ำคณะกรรมการ
โอ้แมนครับ ดีใจคณะกรรมการน้ำขอบคุณคณะกรรมการครับ แข็งแรงแข็งขัน
เสียสละ
เสียสละเวลานะครับ อ่า สละเวลามาเอื้อเฟื้องานส่วนร่วมครับปวดไง
กับน้อง
โอ้สูงสูงเสือขาวไผ่นอยไงโกโน่
โน่โกโน่
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ไปไหนมือนี่
หวัดดีหวัดดีขึ้นบนนบ
ครับ
ยังมันว่าอยู่ไม่เห็นเห็นอยู่เนาะ
หัวทีมงานป่ะนี่ หวยโกโน่เริ่มเปรี้ยวปากแล้วบ่ หาเปรี้ยวปากก็กิน มีน้ำบริการครับ
น้ำ
อ่ามื้อนี้ก็ช่องคนมุ้ยเวียกครับ ก็คันพี่น้องเห็นว่ามันมีประโยชน์เรื่องธนาคารเขาบ้านสร้างแป้นก็กดไลค์กดแชร์ให้นำไปเด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆครับ เอาสาระดีๆมาฝากนะครับ ก็ขอบคุณ คณะกรรมการนะครับที่ให้ข้อคิดให้ข้อมูลนะครับขอบคุณหลายๆครับกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ครับช่วงนี้ก็ขอกล่าวเข้ามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ครับ